พ่อลูก
ชกมวยชกมวย
ไหนดูจี
มาชกมวยกัน
ไหนดูดีโอ
มาชกมวยชกมว้ย
ยตายแล้วพ่อชกเต็มหน้าลูกเลย
มาชกมวยชกมวย มาชกมวยชกมวย
สู้เขาลูกชกมวยสู้เขาสู้พ่อลูก
มาชกมวยโอ้ชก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 ตายแล้ว
โอ
ช้กชกชก
ยสู้เขาลูกสู้เขาสู้พ่อเร็วลูก
ชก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 ้
โอ ยเก่งจริงๆเลย
ชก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 มวยชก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 มวย
โอ้สู้เขาลูกสู้เขาลูกสู้พ่อแล้วโอ้ใจใจจ้ะ
ชกมวย ชกมวยชกมวยชกมวย
โอ
ชกมวย้
ยเก่งจริงๆเลยโอ้
ฮะ ชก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 
โอ้
ชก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 เอามาชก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยชกมวยชกมวยชกกัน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 
โอ้
ชกกันชก
พ่อแพ้แน่เลยลูกพ่อแพ้แน่
กันชกกันโอ้ยต่อยอุ้มชกชกมวย
ไหนหนูชกพ่อบ้างเร็วตุ้ม
ชก
เข้าหน้าเลยนี่แน
โอ้ ย
่